พบกับไร่ อนาคตมอสครับมื้อนี้มอสพามาเดินชมโรงเรือนแปลงปลูกผัก โรงเรือนปลูกผัก เป็นผ้าไร้เสร็จครับ ผ้าไร้เสร็จ อืมผัก ปลูกไม้ด้านหน้าคือผัก สลัดกรอบครับ สลัดหน้าหนาว โรงเรือนผ้าไร้เสร็จก็สิข้อดีคือระบายอากาศได้เนาะ แต่ก็มีผ้าดำไว้ครับสำหรับป้องกันช่วงหน้าร้อนช่วงอากาศช่วงร้อนๆช่วงเดือนกรกฎาสิงหาครับ อาจจะมีปิดแหน่ครับ แต่ว่า ข้อดีก็มีข้อเสียคือบ่สามารถป้องกันน้ำฝนได้เนาะ นี่ช่วงนี้มันก็สิงามครับ เพราะว่าเป็นช่วงฤดูฝนบวกฤดูหนาวครับ อากาศเย็นเย็นจัดครับ พวกผักต่างๆก็สิมักอากาศเย็นเนาะ เย็นนี่มีทั้งเตรียมดินปลูกใหม่ ดินก็เป็นตาดินงามครับ ดิน ดินล้วน ดิน ล้วนๆครับ นี่พี่น้องคนก็มาดึงสายไว้แล้วเตรียมปลูก น่าจะเป็นผัก เชอรี่ผัก ขึ้นสายครับเชอรี่บ้านนี้เชอรี่ต้นใหญ่ ชื่อเชอรี่ นี่ผักขึ้นสายครับ เบี้ยพร้อมปลูกเนาะดินก็เป็นตาดินตางามครับ ปลูกตามตาน้ำเนาะตาน้ำหยดน่าจะประมาณสิบเซนครับ ตามตาน้ำหยด อากาศเขาก็ต้นทุนอากาศเขาดีครับ อากาศเขามันเย็น ผักต่างๆ อากาศเย็นๆแห้งๆผักต่างๆก็มักเนาะ การดูแลจัดการดีเบี้ยพันธุ์ก็เป็นสายพันธุ์ที่ถูกพัฒนาครับ ปรับปรุงเนาะ อากาศดีปุ๋ยยาสม่ำเสมอครับ อากาศเย็นสบาย จึง นี่ไงเชอรี่ต้นกลางๆ ขึ้นสาย นี่เป็นต้นงามครับขนาด กลางๆเนาะน่าจะ ปลูกไล่เลี่ยกันมาครับเดี๋ยวพาเบิ่งไปเรื่อยๆนี่ มีมีทั้งต้นที่ สวยและก็ยังบ่สวยครับ สวยกับบ่ถือว่า ขี้ร้ายเนาะนี่คือต้นที่มัน อาจจะปล่อยให้ใหญ่น่าจะ ต้น สูงต้นใหญ่ได้ครับ แต่อันนี้น่าจะตัดประมาณกลางๆเสือสลีนี่มันเก่งเนาะพวกเสือพวกเป็นสายมันผักที่เก่งครับ นี่ขนาดน่าจะใกล้เคียงกันครับ นี่ อากาศเย็นปลูกง่ายครับ สวย นี่โรงเรือนผาไร่เสร็จครับ บ้านเฮาจัดการได้เนาะ มันต้องมีระบบน้ำเพราะบ้านเฮาอากาศมันร้อนครับปลูกใต้ผาไร่เสร็จได้แต่ว่าต้องมีระบบน้ำถ้ามือแบบปล่อยทุกสิบนาทีเนาะไอระบบแบบหมอกครับ เนาะหาปลูกช่วงฤดู ร้อนฤดูฝนครับ บ้านต่างประเทศเขาถึงจะหน้าร้อน แต่ว่ากลางคืนเขามันเย็นเนาะ อากาศเปลี่ยน บ้านเขามันเมืองลมครับบ่ได้ร้อนคือเอาเป็นเอาตายคือบ้านเราเนาะบ้านเขามันใกล้ทะเลลมพัดตลอดทั้งมื้อครับ ปลูกผักพวกผักต่างต่างพวกผลไม้มันก็ง่ายครับ